สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเล่าเรื่อง อี พี หนึ่ง นะคะสำหรับเล่าเรื่องนี้นะคะ ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อเป็นการแบ่งปันเนาะวัฒนธรรมจีน ประเพณีจีน การกราบไหว้ขอพรต่างๆ หรือแม้กระทั่งองค์เทพเจ้าจีนต่างๆนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็สงสัยอยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมานะคะ แล้วก็ยังอยากให้ลูกๆหลานๆสืบทอดสิ่งนี้กันต่อไปเนาะจึงตั้งใจที่จะทำเล่าเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะสำหรับ อี พี หนึ่ง นี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตึง นี่คือกิมฮวยนะคะ ทุกคนเห็นอยู่แล้วนะคะ บ้านไหนที่ไหว้องค์เทพเจ้ามีตี่จูเอียะหรือศาลเจ้าทุกศาลเจ้าจีนนะคะ เราก็จะเห็นเจ้าสิ่งนี้ปักอยู่ที่กระถางธูปนะคะ เรียกว่ากิมฮวยค่ะ กิมฮวยเนี้ยภาษาจีนนะคะ กิมแปลว่าทองคำฮวยแปลว่าดอกไม้นะคะ จึงรวมกันเป็นดอกไม้ทองคำนะคะ ไม่ใช่ รู้นะคะว่าคิดอะไรโย <laughs> รู้นะคะไม่ใช่นะคะ ดอกไม้ทองคำนะคะ ที่ถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการชั้นสูง ที่จะถวายต่อองค์เทพเจ้าต่างๆนะคะ ดังนั้นเราจึงจะปักไว้ที่กระถางธูปเพราะทุกการจุดธูปกราบไหว้ขอพรนะคะ ถือว่าเทพเจ้าเนี่ยเสด็จลงมารับการเครื่องรับของเซ่นไหว้ แล้วก็รับคำขอพรจากเรานะคะ ก็จึงปักที่กระถางธูปนั่นเองนะคะ และก็จะเปลี่ยนกิมฮวยนี้นะคะ ทุกๆปีนะคะ ก่อนถึงวันตรุษจีนก็ตั้งแต่วันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะ จนถึงวันตรุษจีนเนี่ยจะเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันเนาะก็ในภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนกิมฮวยคู่ใหม่ แล้วก็จะทำความสะอาดหิ้งพระศาลอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นั่นเอง หนึ่ง ปีเปลี่ยน หนึ่ง ครั้งนะคะ หลายๆท่านหลายๆบ้านนะคะ ที่ผูกอากงอาม่าต่างๆนะคะ <laughs> ให้ทำก็จะทราบดี แต่หลายๆท่านยังไม่ทราบนะคะ กิมฮวยเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะถวายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คู่เดียวแล้วจบ เพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการชั้นสูง เปรียบง่ายๆก็คือเหมือนกับเหมือนการไหว้กระดาษเงินกระดาษทองที่เราเผาไปให้กับเทพเจ้าต่างๆนั่นเองนะคะ กิมฮวยก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการที่จะสามารถถวายต่อองค์เทพเจ้าได้ จริงๆแล้วสามารถถวายได้ตลอดทั้งปีเลย แต่เมืองไทยเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมแล้วก็ไม่ค่อยเห็นกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเมืองจีน ฮ่องกง ไต้หวันนะคะ โอ้โห จัดถวายใหญ่มากคู่แบบใหญ่ สูงเท่าคนเลยก็มีนะคะ เขาก็จะนิยมถวายถือว่าเป็นดอกไม้ทองคำที่จะถวายต่อองค์เทพเจ้านั่นเองนะคะอ่ะทีนี้รู้กันแล้วก็สามารถที่จะไปหาซื้อมาถวายต่อองค์เทพเจ้าต่างๆได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ คลิปแรกตั้งใจกิมฮวยรู้แล้วนะ เปลี่ยนทุกปีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถวายต่อองค์เทพเจ้าต่างๆได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ฟังมากันจนจบตอนนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสงสัยอยากรู้ธรรมเนียมประเพณีจีนการกราบไหว้ขอพรองค์เทพเจ้าจีน หรือเอ่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับองค์เทพเจ้าจีนต่างๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ inbox ส่งมาสอบถามกันได้ก็จะได้ทำคลิปนะคะ ตอบให้กับทุกคนต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเล่าเรื่อง อี พี หนึ่ง ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ